สองตัว
ตรงนี้สองตัว
สี่ตัวแล้วอ้วน สี่หรือห้า
อืม ตรงนี้สี่ ตรงนั้นสอง
อืม
ด้านหน้าที่เห็นอยู่นั่นคือ เครื่องจักรหนักนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงท่านนายกกันนะครับ ท่านนายกครับ
ครับ
ตอนนี้คือเป็นการ บิ๊กคลีนนิ่ง
Big Cleaning ช้างป่าครับ
ครับ
เราพิสูจน์ทราบแล้วว่าตอนนี้มีช้างป่าอยู่บริเวณใกล้เคียงที่เราอยู่ ฮัลโหล
นอน
ไอ้เอ็มบอกนอนอยู่ข้างหน้า
นอนอยู่หน้าใครอ่ะหน้าหน้า
ทำนากับกรีดยาง
ครับ
แล้วถ้าเกิดกรีดยางเนี่ยถ้าเกิดห่วงนี้เป็นห่วงปิดหน้ายางประชาชนก็ปลอดภัยแต่ถ้าเกิดในห่วงของ เดือนพฤษภามิถุนาไปแล้วเนี่ยพี่น้องก็ต้องออกมากรีดยางกลางคืน
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดแล้ว
ตรงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะ Big Cleaning เอาช้างป่ากลับป่าให้ได้
ก่อนที่จะเข้าไปชุมชน
ท่านนายกครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นผืนป่าที่ ค่อนข้าง รกมากเลย
ตรงนี้เขาเรียกว่าฝายสองพี่น้องครับเป็นที่เป็นแหล่งของเขาเลย
ครับ
เป็นแหล่งของที่พี่ช้างป่าได้มาพัก ตรงนี้ห่างจากอบต.ท่ากระดานอยู่ประมาณวัดทางตรงเนี่ยไม่น่าจะเกินจากสามกิโล
คือจุดนี้ที่เรายืนอยู่นี่คือจุดที่โดรนจับภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่าน
ช่วงเช้ามืด
อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ช้างมาอยู่นี่คือป่าค่อนข้างรกเราเราจึงต้อง ต้องทำให้เตือนก่อน
ใช่ครับใช่ อ่าตรงเนี้ยมันเป็นที่รกรกมากเพราะว่าพื้นที่เนี่ยคือเจ้าของที่เนี่ยอ่าส่วนใหญ่
เจอเจอรอยจุดไหนนะ
เนี่ยอยู่ในคลองเนี่ยครับ
ของเนี่ยนะ ประมาณกี่ตัว
ประมาณสามตัวครับ
สามตัวเนาะ
นายเดินไปกับเขาไหมครับนาย
นายกรอตรงนู้นก็ได้เพราะตอนนี้ช้างยังไม่นอนหรอกถ้าจะนอนใต้ท่านเนี่ย
ป่ามะม่วงสับปะรด
ห่างจากเสาโทรศัพท์ไกลไหม
ห่างจากเสาโทรศัพท์ไกลป่ะครับ ไม่ไกลครับ
อ๋อแสดงเราอยู่
แต่ก่อนล่องซุงไหมนายกของเนี่ย
คง
จุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย เป็นจุดที่ถือว่าโอกาสที่ช้างจะมาพักนี่สูงไหมครับ
ตรงเนี้ยน่าจะเป็นถิ่นอาศัยของเขาเลยล่ะครับเนี่ยน่าจะเป็นวังของเขา
เพราะมันร่มเย็น
ใช่ครับใช่
และเป็นแหล่งน้ำด้วย
ครับ
ตรงนี้เรียกคลองอะไรครับ
ตรงนี้อยู่ในบริเวณ อ่ารอยต่อระหว่างไอ้ขวายสองพี่น้องกับบ้านหนองทะลอกบ้านหนองทะลอก หมู่เก้าบ้านสุขเจริญจะอยู่ตรงข้ามเนี่ย
แล้วล่าสุดนี้คือ
ครับครับ ครับ
อ๋อคลองกระพงครับ
ใช่
ซึ่งคาดว่าช้างเจ็ดตัวนี้อยู่ตรงนี้แน่นอน
อ่าก็เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยใช้โดรนพิสูจน์ทราบแล้วก็เฝ้ากันมาอยู่สองวันแล้วครับอยู่ในป่าผืนเนี่ยครับอยู่ในตอนนี้อยู่ในคลอง ครับ
ยังไงก็ต้องเอาเข้าคูกันช้างให้ได้
ใช่ครับจากนี่ไปคูกันช้างเจ็ดสิบกิโล
เจ็ดสิบกิโล
รักการป่าไม้นะครับ ตลอดจน เอ่อท่าน
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เกือบสองปีแต่กิจกรรมหนึ่งที่
การแก้ไขปัญหาช้าง
ตอนนี้โดรนมันไปบินแล้วเนี่ยช้างตำแหน่งช้างอยู่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อระยะ
หมู่สี่บ้านนาโพหมู่สองบ้านท่าเรียบหมู่เก้าบ้านสุขเจริญเป็นพื้นที่ยกมือเนาะ อ่า โอเคงั้นเข้าใจตรงกันจะรับวัตถุมงคลก่อนคนไหนรับวัตถุมงคลแล้วไปประสานงานรถเกรดเดอร์เลยว่า เชิญทุกคนครับเชิญทุกคน เรียนเชิญท่านนายอำเภอได้ พบปะแล้วก็ให้กำลังใจ
ที่จะถึงหน้าแล้งเนี่ยครับมันจะเป็นช่วงที่ช้างเนี่ยจะออกมานะครับออกมาเป็น
ดังนั้นเนี่ย เราทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องคิดตรงกันว่า พื้นที่ที่ปลอดภัยระหว่างคนกับช้างเนี่ยก็คือเอาช้างเข้าไปอยู่ในคูกั้นช้างให้ได้มันจะทำให้คนปลอดภัยครับ ฉลาดเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเจออะไรบ้างหน้างานแต่เราจะทำด้วยความระมัดระวังและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและและพี่น้องจิตอาสาที่เป็นทีมทำงานครับ
วันนี้มาทุกหน่วยเลย นะครับ
ใช่ครับใช่
แผนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีมีกลุ่มหนึ่งเดินลุยตามลำคลองขึ้นไป
ครับ
แล้วส่วนเราเนี่ยก็จะบล็อกซ้ายบล็อกขวาแนวถนน